สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าที่จะยื่นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งเรื่องดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยทางกรมสรรพากรบอกว่าการที่เรามีดอกเบี้ยแล้วถูกหักในที่จ่ายไว้ร้อยละสิบห้านั้น มีสิทธิ์ที่เลือกไม่ต้องนำมาคำนวณ ยื่นแบบแสดงรายการได้ มีหลายท่านมาถามอาจารย์ว่าจะแบบไหนดีล่ะ ควรรวมยื่นภาษีปลายปีในแบบแสดงรายการหรือไม่ มาดูคำตอบกันค่ะ ดอกเบี้ยเงินฝาก ห้าหมื่น ถูกหักณที่จ่ายไว้ เจ็ดพันห้าร้อย ณที่จ่าย เจ็ดพันห้าร้อย หักภาษีณที่จ่ายไว้แล้ว จะคำนวณหรือไม่อยู่ที่รายได้ คนนี้เป็นโสดนะคะ เป็นโสด อยู่ที่เงินได้พึงประเมินของเขานะคะ อ่ะ เงินเดือน เราเปรียบเทียบเลยนะ สี่แสน คนนี้ไม่เอาไปคิด หลังจากเสียภาษีแล้วไม่คิด หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน เสร็จแล้วเงินนี้คงเหลือ สามแสน ช่อง ช่องครูเล็กไปนิดนึง หัก หักลดหย่อน สมมติโสดไม่มีอะไรเลย หักตนเอง หกหมื่น เหลือสองแสนสี่ สองแสนสี่ เป็นเงินได้สุทธิ อ่า เราก็ไปไปคำนวณ คำนวณเรียบร้อย เงินได้สุทธิเนี่ยคำนวณเรียบร้อย ได้ภาษีที่ต้องชำระ สี่พันห้า มาดูถ้าเขาไปรวมในยื่นแบบปลายปี เงินเดือน สี่แสน เขาก็หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน คงเหลือ คงเหลือ สามแสน บวก เอา เอาดอกเบี้ยเงินฝากที่เราได้มา มารวม ดอกเบี้ย ห้าหมื่น มารวมจะเป็นเงิน ได้สุทธิ เงินได้สุทธินี้ รวมกัน มา มาตั้งตรงกันเลยนะ ดอกเบี้ย ห้าหมื่น รวมเป็น สามแสนห้า หัก ค่าลดหย่อนตนเอง เพราะว่าเป็นโสด หกหมื่น เงินได้สุทธิ สองแสนเก้า ไปคำนวณภาษี ภาษี เจ็ดพัน แต่ถูกหักไว้แล้ว เจ็ดพันห้า เงิน เงินดอกเบี้ย ห้าหมื่น เนี่ย หักหน้าที่จ่าย เจ็ดพันห้า ตามอัตรา สรุป ฝั่งนี้ ถ้าเราไม่นำดอกเบี้ยมาร่วมคำนวณ ก็จะเสียภาษี สี่พันห้าร้อย ฝั่งนี้ถ้า ถ้ามารวมคำนวณก็จะได้คืน ห้าร้อย ดังนั้นเคสนี้อาจารย์นันว่าจะต้องนำมารวม คำนวณภาษี ปลายปีนะคะ แล้วท่านจะได้เงินคืน ห้าร้อย บาท อีกกรณีหนึ่ง ถัดไปนะคะ ถ้า กรณีอีกกรณีถัดไป ถ้าเงินเดือน เรามาก เก้าแสนห้าหมื่น เพิ่มขึ้นมา สมมุติว่าเรามี เงินเดือนสูงขึ้น กรณีเมื่อกี้นี้เงินเดือนเงินได้ ของเขามี สี่แสน กรณีที่เงินได้ เก้าแสนห้าหมื่น มีเงินเดือน เก้าแสนห้าหมื่น ดูซิว่า จะ ทำอย่างไรนะคะ คำนวณเงินเดือน เก้าแสนห้าหมื่น บาท หากค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน คงเหลือ แปดแสนห้าหมื่น หากลดหย่อน เป็นโสดนะ หกหมื่น ปึ๊บ เงินได้สุทธิ เจ็ดแสนเก้า เข้าคำนวณตามตาราง ภาษีที่ต้องชำระไปคำนวณมาแล้ว ต้องชำระ เจ็ดหมื่นสาม อ่ะมาดูฝั่งนี้บ้าง ถ้านำดอกเบี้ย ดอกเบี้ยมามายื่น คำนวณอ่ากรณีเดียวกัน มีดอกเบี้ยให้เงินฝาก ห้าหมื่น เริ่มเงินเดือน เก้าแสนห้า หัก ค่าใช้จ่าย สี่สิบวงเล็บหนึ่งเนาะ หนึ่งแสน ก็จะได้คงเหลือ แปดแสนห้าหมื่น บาท บวก ดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่ได้รับนะ ดอกเบี้ยเงินฝาก แต่เขาหักไว้แล้ว อย่าลืมนะ หักไว้แล้ว เจ็ดพันห้า ได้เงินได้สุทธิ เงินได้สุทธิ เก้าแสน อ่า ไปเข้าตารางการคำนวณ อ๋อ ก่อนจะเข้าตารางการคำนวณ หักค่าลดหย่อน หักค่าลดหย่อน หักค่าลดหย่อนก่อน ได้ เก้าแสน หัก ค่าลดหย่อน อ่า หักค่าลดหย่อน ค่าลดหย่อน หกหมื่น เป็นโสดนะจ๊ะ ก็เหลือ เงินได้ สุทธิ แปดแสนสี่หมื่น ไปเข้าตารางคำนวณของบุคคลธรรมดานะคะ ภาษีที่คำนวณมาแล้ว แปดหมื่นสาม หักหน้าที่จ่าย เจ็ดพันห้า หักหน้าที่จ่ายไว้ เจ็ดพันห้า ภาษีที่ต้องชำระ เจ็ดหมื่น ห้าพัน ห้าร้อย บาท อันเนี้ย เงินเงินดอกเบี้ยของเงินฝากธนาคารเนี่ย กฎหมายเนี่ย เขาให้รวมยื่นแบบปลายปีก็ได้ ไม่ยื่นก็ได้นะคะ เราจะยื่นหรือไม่ยื่น ถ้าเคสนี้กรณีนี้ ถ้าเรารวมยื่นปลายปีเราถูกหักไปแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย เราก็มีภาษีที่เสีย เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อย แต่ถ้าเราไม่เอามาเกี่ยวข้องเราไม่ใส่ใจ เพราะอัตราเงินเดือนเราสูง เรามีเงินได้สูง เงินได้พึงประเมินเราสูง พอมาเราไม่เอาดอกเบี้ยที่ได้จากธนาคารมารวม โดยเราไม่ขอเครดิตภาษีคืน ของในกรณีของดอกเบี้ยเงินฝาก ภาษีที่ต้องชำระคือ เจ็ดหมื่นสามพัน สรุปแล้วยื่น เอ่อ เลือกแบบนี้ค่ะ เลือกไม่รวมคำนวณปลายปีนะคะ หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์หลายๆท่านนะคะ เห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์ใต้คลิป ใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภาษีสามารถ สอบถามมาได้เลยนะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันโค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ในสำนักงานนันการสอบบัญชี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ